สวัสดีครับผมก็มาพบเกม Douluo Dalu กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้เซิร์ฟผมนะผมพยัคฆ์ปีกคู่5เนี่ยก็ทำการเปิดเส้นทางสู่เทพให้เลือกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะเห็นถึง background ข้างหลังครับผมที่ว่ามันเปลี่ยนเป็น หอคอยหรือเรียกอะไรนะแบบเสาเทพสมุทรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สังเกตที่หน้าเจ๊ตรงนะหน้าเจ๊แกจะดูสดดูสวยดู texture เนี่ยดูมันคมชัด detail คมชัดขึ้นนะฮะก็ เป็นอะไรที่ดีนะครับผมนึกว่าจะไม่ได้เลือกในเร็วๆนี้นะฮะนึกว่าจะต้องรอสัก250วันอะไรแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะในวันที่เปิดเส้นทางเทพสำหรับเซิร์ฟผมนะฮะ เราจะมาดูที่เส้นทางสู่เทพกันก่อนเลยนะครับผม เส้นทางสู่เทพเนี่ยก็เป็นการเลือกเทพที่เราจะเลือก ฝึกเพื่อสืบทอดในเทพนั้นนะฮะก็จะมีทั้งหมด4เทพเนาะก็จะมีเทพสมุทรเทพทูตสวรรค์นะฮะเทพรากสดเทพทำลายล้างนะครับผมแต่เทพเนี่ยก็จะเป็นการแพ้ทางแบบงูกินหางนะฮะก็รากสดเนี่ยก็จะแพ้เทพทำลายล้างเอ้ยพูดผิดก็จะชนะเทพทำลายล้างนะครับผมเทพทำลายล้างก็ชนะเทพ สมุทรนะผมเทพสมุทรก็ชนะเทพทูตสวรรค์เทพทูตสวรรค์ก็ชนะเทพรากสดนะครับผมมันเป็นงูกินหางอย่างนี้นะฮะก็หากใครชอบอะไรก็เลือกเลยครับผมนะส่วนตัวผมบอกเลยว่า ไม่ต้องซีเรียสผมมันไม่ต่างกันหรอกคุณจะเรียกว่าแพ้ทางก็ช่างแต่พอถึงระดับหนึ่งเนี่ยพลัง ที่ขาดพลังที่ห่างชั้นกันอ่ะมันจะเป็นตัวกำหนดเองครับผมเพราะฉะนั้นการเลือกเทพเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยสักเท่าไหร่หรอกครับผมเพราะงั้นกดเลือกไปเลยครับผมแล้วมันสามารถ หลังจากเลือกครั้งแรกครับผมภาย21วันนะผมสามารถเปลี่ยนได้ฟรี1ครั้งนะครับผมนะเพราะงั้นหากคุณเลือกเทพแล้วไม่ชอบก็เปลี่ยนนะฮะผมก็เลือกไปเลยครับผมก็เป็น เทพ อันนี้เนาะเทพรักสดเป็นเจ๊ตรงนะครับผมนี่แตะค้างครับผมเพื่อทำการ เริ่มการสืบทอดนะฮะนี่เทพรักสด9ทดสอบนะครับผมก็ทุกอันไม่รู้ว่ามี9เหมือนกันไหมนะผมก็จำไม่ได้ละทีนี้เราจะเข้าไปดูกันที่ร่วมทดสอบนะฮะ การเข้าร่วมทดสอบเนี่ยมันจะมีทางด้านตั๋วข้างบนเนาะเนี่ยเห็นไหมตั๋วไอตัวแต่ละเทพก็จะมีสีต่างกันเนาะเราก็สามารถกดรับตุ่มอันนี้ครับผมแล้วก็เมื่อเรากดรับสัมผัสพลังจิตเนี่ยมันก็จะมาอัพ status นี้ครับผมเนี่ยกดอัปเกรดเนี่ยเห็นไหม คุณได้ status มาเยอะมากนะเห็นไหม ATK เนี่ย ก็จิ้มจึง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 เข้าไปครับผมเนี่ยในช่วงที่เปิดเส้นทางเทพนะฮะ พวกสุลต่านหรือแบบพวกเราเองเนี่ยก็จะพลังกระโดดกันพอสมควรนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตรงที่เส้นทางสู่เทพนะครับผมทางด้านขวาล่างนะฮะคุณจะเห็นตัว3ใบเนาะมันสามารถเอาไว้กดเล่นระดับเขาเรียกอะไรนะสืบทอดเป็นชั้นๆไปนะฮะซึ่ง แต้มที่เป็นรูปตั๋วสีม่วงๆเนี่ยมันได้จากการทำ quest รายวันนะฮะ เดี๋ยวจิ้มตุ้งเข้าไปก่อนฮะก็จะมีรายวันมีจำกัดเวลาเนาะแล้วก็มีท้าครับผมไอ้ท้านี้ก็คือแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นระยะยาวแล้วเป็นการ stack ระยะยาวอันนี้ก็เป็นรายวันครับผมก็ผ่านวงแหวน14ครั้ง20ครั้งอะไรก็ว่าไปฮะใครมีไส้กรอกเยอะก็ไปได้ไกลนะครับผมพูดง่ายๆคือใครมีกระถางธูปที่เป็นระดับ1เหลือง1แดงแล้วพวกนี้ก็จะได้โอกาสที่จะไป เส้นทางเทพไวขึ้นหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวหลักๆเลยผมจะกดให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะ นี่นะฮะถ้าเป็นในช่วงที่มันยังไม่เจอ monster มันก็ไม่ต้องสู้นะคุณก็กดรับของรับของรับของเนี่ยรับกระดูกขาไปเลยมันจะมีประมาณทุกๆน่าจะประมาณเกือบๆ10ชั้นนะทุกๆ9ชั้นนะครับผมคุณจะเจอ monster 1ตัวนะฮะ monster ตัวนี้นะครับผมนะเพราะงั้น วิธีรับมือที่ดีที่สุดจากความรู้เก่าของผมนะความรู้เก่านะครับผมแล้วก็เป็นความรู้ที่ผมว่ายังน่ายังใช้ได้นะฮะก็คือการใช้ปูกระดูกกับปูแรดลงพร้อมกันนะครับผมเพราะว่าไอ้พวก monster ที่อยู่ในเส้นทางทดสอบเทพเนี่ยมันชอบแพ้การเคาน์เตอร์ปูกระดูกนะครับผมแล้วก็เอาปูแรดลงเพื่อที่จะไม่ให้เราหงายหลังตายนะฮะอะไรประมาณนั้นนะซึ่งผมไอดีเก่าผมเล่นจนถึงทดสอบเทพที่3มั้งผมจำไม่ได้นะ2หรือ3นี่แหละก็ไม่เคยไม่ผ่านนะเพราะมันก็ง่ายๆนะแล้วก็แบบรอกลางโลกแล้วก็คอยโดดควนโดดควนอะไรทำนองนี้นะครับผมนี่ก็เป็นส่วนแรกของกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาใน วันนี้นะครับผมก็คือวันที่30พฤศจิกายนนะครับผม มาในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นคลื่นมหาสมุทรคำรามในเฟสที่3นะก็คือกิจกรรมถังน้ำนั่นเองนะเรียกสั้นๆนะครับผมก็คุณจะได้ทางด้านจิตวิญญาณทั้งหมด10ชิ้นนะครับผมในตลอด60แต้มถึง 1,900 แต้มนะฮะแล้วก็2,200 แต้มเนี่ยคุณจะได้กระดูกอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้ก่อนนะ มาดูกันที่ความสามารถครับผมนะมาดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะอันนี้ยังไม่ต้องพูดนะฮะมันเดี๋ยวจะให้พูดทางขวาเอานะฮะ เดี๋ยวพูดเลยแล้วกันนะ เมื่อทางเทพสมุทรเนี่ยใช้ skill วิญญาณมีไปไล่กลับหรือ skill วิญญาณที่8ครั้งแรกครับผมจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยสูญเสียค่าพลังวิญญาณทั้งหมดแล้วก็เสีย max HP 50% โดยคิดสูงสุดไม่เกิน max HP 100% ของถังซาน มีนะครับผม นะก็คือปาไปปั๊บเนี่ยไอตัวนั้นที่เป็นโดนที่โดนไม่จะเป็นสายไหนก็ช่างครับผมจะโดนตัดเกจวิญญาณลงไปทั้งหมดเลยฮะแล้วก็เสีย max HP ลงไป 50% นะครับผม แล้วก็เมื่ออัพถึง4ดาวครับผมวิญญาจารย์สายควบคุมของศัตรูครับผมไม่สามารถปล่อย สถานะใส่ถังซานเทพสมุทรได้นะฮะ แล้วก็6ดาวครับผมเมื่อถูกวิญญาจารย์สายควบคุมของศัตรูเนี่ยเอานี้ดีกว่าเมื่อวิญญาจารย์ สายควบคุมของศัตรูลงมือนะผมเทพสมุทรถังซานเนี่ยจะใช้ skill วิญญาณไปไม่กลับหรือ skill วิญญาณที่8เนี่ย ฟรีใส่ศัตรูคนนั้นทันที1ครั้งนะครับผมโดยสามารถใช้ได้แค่1สนามต่อ1ครั้งนะครับผมก็คือแบบว่าสู้ครั้งหนึ่งเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวนะ ฮะเดี๋ยวมาดูทางขวานะครับผม ไอ้ตัวนี้เราพูดไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูหลักๆตรงนี้ก่อนครับผมมาเน้นนิดหนึ่งนะ สีดาวเนี่ยมันมี detail เพิ่มนิดหนึ่งนะฮะก็คือวิญญาจารย์สายควบคุมเนี่ยไม่สามารถปล่อยสถานะใส่ถังซานเทพสมุทรได้หากพลังจิตต่ำกว่าถังซานนะครับผมเขาใช้คำว่าสถานะใดๆนะผมก็ใช้ว่าทั้งหมดนะฮะ ระดับ6ดาวครับผมหลังจากวิญญาจารย์สายควบคุมของตูลงมือนะครับผมเทพสมุทรถังซานหรือไอ้ถังซานน้ำนี่แหละจะใช้ skill วิญญาณ ไปไม่กลับหรือ skill วิญญาณที่8ใส่ศัตรูทันทีนะครับผมเอฟเฟกต์นี้กระตุ้นในสนามได้สูงสุด3ครั้งนะครับผมในการอัพนะ ในพวกนี้ก็จะมีความต่างกันอยู่นิดหนึ่งนะฮะผลลัพธ์พัฒนากับแบบปกตินะครับผมนะ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวมาพูดนะก็พูดมา2ครั้งแล้วแหละเดี๋ยวครั้งที่3ก็จะพูดเหมือนเดิมนะฮะกิจกรรมพวกนี้นะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องไปกดไส้กรอกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคุณเนี่ยลงทุกๆวันเนี่ยอย่างผมเนี่ยลงวันละ10ครั้งนะฮะไอ วงแหวนเนี่ยวันละ10ครั้งผมกดแค่10ครั้งพอนะฮะแล้วก็มันจะมีของที่ว่า วันจันทร์ทุกๆวันจันทร์จะ reset นั่นก็คือไส้กรอกจากสำนักแล้วก็ไส้กรอกจากศึกตีเมืองนะฮะคุณก็เอาตรงนั้นนะมาลงแล้วกดไล่ เรียกอะไรผ่านด่านวงแหวนที่มันขาดตกบกพร่องไปนะก็ทำแบบนั้นเอานะฮะผมเล่นมาฟรีตลอดนะแบบว่าไม่เคยกดเพชรทำไมก็งงเหมือนกันทำไมคนต้องกดเพชรกันนะฮะ อันนี้ในส่วนนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมเล่นล่าสุดไอ้รอบเมื่อวานเนี่ยส่วนที่วันที่30ก็คือได้ 2,500 กว่าแต้มนะฮะโดยที่ไม่ได้กดไส้กรอกไม่เสียเพชรในตรงนั้นเลยนะฮะเพราะงั้นหลักๆหัวใจหลักๆเลยที่พวกคุณนะคิดว่าขาดกันนะผมรู้แหละทำไมถึงขาดกันเพราะผมเป็นเจ้าสำนักนะฮะแล้วก็รู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะหลายคนเนี่ยชอบขาด กันเพราะว่าหนึ่งแหละพวกคุณไม่ลง ประกาศจับให้มันครบ24รอบนะฮะจริงๆหลายคนเป็นมากนะครับผม2สงครามเซียนโตเนี่ยผมไม่เอ็นคนลงนะฮะสำนักผมลงกันอยู่ประมาณ 5-6 คนนะก็ที่มีอยู่ประมาณ20-30 คนนะครับผมนะแล้วก็ไอ้ตรงกระสุนกลายพันธุ์หรือกระสุนตะเทลึกเนี่ย6ครั้งเนี่ย มันก็ปกตินะผมเข้าใจได้ว่าบางคนนะลงไม่ไหวนะฮะพอลงไม่ไหวก็ไม่อยากลงนะแล้วก็หาห้องนานนะฮะเพราะฉะนั้นหากคุณไม่เก่งคุณไม่ได้เทพพอแบกคนอื่นเนี่ยคุณก็ต้องขยันนิดหนึ่งนะฮะ5 โมงเย็นกว่าๆเนี่ยคุณก็ควรจะมารอคนอื่นได้แล้วครับผมจะได้ว่า ให้คนมาช่วยลงอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ศึกสีสำนักในวันพุธหลักวันเสาร์เนี่ยคุณควรจะมาลงนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคุณมาลงกระบุงกระปิงก็ผ่านแล้วฮะ แล้วก็กิจกรรมพิทักษ์สำนักเนี่ยจันทร์กับศุกร์เนี่ยครับผมแค่ลงมาตีเองนะครับผมลงมาตีลิง ไอ้ตีบอสตีอะไรนี่หน่อยๆคุณก็ได้แล้วนะฮะแล้วก็ยุทธนาด่านเจียหลิงเนี่ยอันนี้ของรางวัลดีมากนะครับผมเพราะงั้น ไม่เข้าใจผลว่าทำไมไม่ลงกันนะฮะหากไม่ว่างจริงก็ ก็เข้าใจได้ครับผมแต่หากว่าว่างอยู่แต่ไม่ลงเนี่ยแล้วก็มาร้องทีหลังเนี่ยก็ยากนะฮะบอกไว้ก่อนว่าเกมที่มันหิวเงินขนาดนี้เนี่ยมันแจกขนาดนี้ถ้าเราเอาไม่หมดเนี่ยเราโคตรเสียดายนะคุณน่าจะคิดถึงตอนนี้นะครับผมนะเพราะว่า ใครเล่นมาก็รู้ใช่ไหมว่าเกมที่มันหิวตังจัดนะเราตู้มายัดยัดยัดแล้วระหว่างนั้นก็มีของมีอะไรแบบ กินกันมากมายนะฮะในระหว่างที่มันแจกแบบนี้เราได้ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเนี่ย ควรคว้าไว้ให้หมดทุกชิ้นนะครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของที่พูดในกิจกรรมนี้นะฮะ มาในส่วนสุดท้ายของกิจกรรมของวันนี้ที่ผมจะพูดนะก็ มันผมหลายคนน่าคงจะมี เลือกเซตเทพแขนขา3สีแดงมาแล้วนะครับผมก็คือบางคนอาจจะเผลอเลือกไปก่อนแล้ว ก็ทำใจเอานะฮะคุณก็เลือกเทพตามที่คุณเลือกเอาก็แล้วกันหากคุณยังอยากใส่กระดูกอยู่ฉะนั้นใครเลือกเทพไหนก็มาให้กดเลือกกระดูกเทพนั้นไปนะอย่างผมในเลือกเทพรากสดนะจะเป็นรูปเคียวนะครับผมนะผมจะเอาทรงไหนมันทำยากนะน่าจะเป็นทางซ้ายนะครับผม งั้นผมเอาไปที่ แขนซ้ายแล้วกันนะฮะของเทพรากสดเนาะก็เลือกตู้มครับผมพอเลือกซับปั๊บเสร็จเนี่ยผมก็เอาไปใส่กระดูกนะฮะก็เลือกมาที่สายค้อนก่อนเลยครับผมเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรนอกจากรักนะครับผมนะฮะต้องทำตัวค้อนไว้ก่อนนะครับผมเนี่ยมันเมื่อคุณกดปลดเนี่ยคุณจะต้องการไอตัวเขาเรียกอะไรนะ กุญแจเมคานะครับผมกุญแจเมคาเนี่ยมันจะปลดทุกๆส่วนในร่างกายแล้วนะให้เราใส่ได้นะฮะเนี่ยเมื่อเราลดกระดูกเสร็จเราก็ต้องมาทำ quest ประจำวันนะครับผมเพื่อ ให้มันกดลงบันไดนี้ได้นะฮะเนี่ยมันก็จะมีปลดที่ขาขวามาก่อนเงี้ยแล้วก็ลงมาที่ขาซ้ายแล้วก็มาที่ ขาไม่ที่แขนอะไรพวกนี้ครับผมมันก็จะค่อยๆปลดขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะแต่บอกเลยว่าในช่วงแรกของกิจกรรมพวกนี้นะครับผมนะมันนะจะค่อนข้างได้กระดูกดาวต่ำนะคุณจะได้ใส่พวกประมาณแบบระดับ R ระดับ SR กันส่วนมากนะเพราะนั้นการที่เราเลือกไอกระดูกชุดเทพเมื่อกี้เนี่ยเลือกไว้ก่อนนะไม่เสียหายนะบอกตรงถึงว่าจะใส่ได้ช้าหน่อยแต่ไม่เสียหายนะ3แดงนะถ้าหากคุณไปซื้อเอาในร้าน มันก็เสียโคตรหลายพันเพชรนะฮะแล้วก็หากคุณไปรอสุ่มเอาจากคะแนนแต้มต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าช็อกตายนะครับผมนะมันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นนะเพราะงั้น แนะนำนะครับผมช่วงแรกก็ ใครมีกำลังเพชรก็ ซื้อกระดูกพวกนี้ไปใส่ก่อนพลังคุณจะกระโดดไปก่อนยาวๆแล้วก็ทำได้ง่ายครับผมหากใครที่ไม่ได้มีทางด้าน กำลังทรัพย์เยอะก็เน้นขายก็ได้ครับผมนะพวกเทพพวกสุลต่านเซิร์ฟเวียดนามก็คงจะช่วยดึงอยู่รวมถึงสุลต่านเซิร์ฟไทยที่เขาต้องการพลังที่รวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะผมหากในช่วงนี้เนี่ยพลังในเซิร์ฟเนี่ยมันจะกระโดดกันพุบๆๆๆนะฮะบอกเลยว่ามันกระโดดกันเร็วมากนะฮะพอเส้นทางสู่เทพเปิดเนี่ยเพราะว่า ในส่วนในผมอาจจะไม่ได้พูดช่วงแรกเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวมาขอพูดช่วงหลังนะครับผมนะมันก็คงไม่มีใครมาฟังกันแหละแต่ก็เดี๋ยวพูดนิดนึงนะ เพราะงั้น การที่คุณผ่านตรงนี้เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้เนี่ยมันได้เยอะนะผมจิตสัมผัสแห่งเทพเนี่ยมึงยิ่งผ่านเยอะยิ่งได้เยอะนะฮะเพราะงั้น ควรนะครับผมถ้าเกิดมีไส้กรอกเยอะก็ใช้ไป ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมก็จะได้จิตสัมผัสต่อเทพ เร็วขึ้นเท่านั้นเองครับผมแต่แน่นอนครับผมในถึงเวลาหนึ่งเนี่ยทุกอย่างมันก็จะได้เท่ากันนะไม่มีใครได้เกินกันเนาะผมก็ไปดูมาละ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมสำหรับกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาใน วันนี้นะครับผมก็เซิร์ฟไหนเพิ่มเข้ามาก็มาฟังเป็นแนวทางเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม